ถูกนะ
คิดว่าเขา
บ่ลูก
จะกลับหรือ
ยูทูบอยู่บ่เฮ้ย
ถ่ายคลิป
เฮ็ดให้แม่นะเฮาสิได้บอก
เอาว่าแม่เชิญชวนไปเฮ้ย
มองเลยนะ
<laughs>
อันนี้แกะ
เฮ้ย
ยังกันนะ
มึงปากว่าก็มึงสิทายน่ะ
อันนี้ร้านเพื่อนอยู่สกลนคร
เออ
สองดาวสกลนคร
อ่าเออ
ประเทศไทยไทยแลนด์
ตั้งอยู่หม่องใดที่
ตั้งอยู่บนเปลือกโลก
โอ้ยภูผาเหล็ก
เออ
ก็ว่ามันมีสาระ
สองดาวสกลนครครับ
เอาเอาเชิญชวนเชิญชวน
ไทยแลนด์
มาส่วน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 
มีหมาเต็มเลยครับมีหมา
เฮ้ยเศร้าเฮ้ยมึงมากินเลย
อย่างเอ้ย
มีแกะมีหมาเต็ม
บรรยากาศนะจ๊ะแวะมารับชมได้นะคะ
แต่ว่าบ่มีเห็ดให้หาเด้อ
<laughs> ไม่มีเห็นให้ค่ะ
ร้านนี้
อย่าเลยไปหาเก็บเห็ดตลอดกันเลย
ฮะ หลังป่าเหรอ มีเห็ด
กินหน่อยเดียว เฮากินเบียร์บ่ได้ตัว
เป็นไง
ว่างไว้หาแล้วโลกให้
ตั้งแต่เรามากินเบียร์บ่ได้
บ่เฮ้ย
อยากเลย
เออ
มึงเก็บเงินหลายๆมากินแล้วก็
เออ
กูสิพาเมาหรอก
วันนี้
มารอบนี้จักสิรอบใดเนาะสู่สิได้มา อีกหลายปีอยู่เด้
เจ้าของร้านมันเรียกมา
สวัสดีนะจ๊ะเข้ามาเยี่ยมรับชมได้นะคะพี่น้องจ๊ะที่ฟาร์ม แฮปปี้ฟาร์ม แฮปปี้ฟาร์มจังหวัดสกลนครนะคะตำบลปทุมวาปีอำเภอสำราวจังหวัดสกลนคร เป็นฟาร์มของเพื่อนสาวสกลเองนะจ๊ะ บรรยากาศ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะเด้อรับเข้าสู่สาวสกลไลฟ์สไตล์ชีวิตในต่างแดนนะจ๊ะ ถ้าเป็นยิ่งกลางคืนยิ่งจะสวยงามนะคะพี่น้อง มีสถานที่ให้ตั้งแคมป์ด้วย มีสัตว์เลี้ยงให้ชมด้วยนะจ๊ะ อ่ะแม่กินก่อนเลยกินก่อนเลย บรรยากาศ
สาวๆไม่เอาสเต็กอะ
อืมเอาหนูกินจนเบื่อแล้วที่นู่น
เอาน้ำโค้กมา
บ่เอาเลย
บัวมันบ่มาแล้วมันนอนเนี่ย
มันนอน บ่ได้นอนเมื่อคืน
อดนอน
อีหยังอันนี้
ไอ้ไก่ปอกไก่ปอบ
ไก่ปอก
ไก่ป๊อป
อยู่พุ่นบ่กินมากินอยู่พี่ติ
ไก่ปอก
ดูหน้าจอโทรศัพท์
นะคะบรรยากาศโดยรวม ปุ่มมีงัวนี่ว่า แต่ก่อนปุ่มมีงัวนี่ค่ะงัวขายแล้วเหรอ
ขายแล้วมั้งงัวกับมา
บ่
อืม หรืออาจจะยังโอ้ขายแล้วมั้ง
แต่ก่อนแม่นเนาะ
อืมโอ้ยเด็ก
โอ้ยผู้ใดผู้ใดงัวงัวหรือหมานะ
เออยังอยู่เออ
งัวหรือหมา
งัวงัว
งัวบ่เฮ้ย
อืม
เอาคือขายหมาวะ
เห็นมาสั่นอันนั้นเล่าไก่ มันพุดซะเอานะ
<laughs> เฮ้ยหลอดข้างเนาะสูเนาะ นั่นว่ะ
นี่เธอ
หมาเมืองนอกเขาปล่อยทั้งหน้าหนาวทั้งฤดูด้วยเด้เฮ้ยเขาบ่เอาเข้าคอกเด้
อืม
โอ้ย
บ่ยาบ่มีให้สิกินเลยนะ
หญ้าบ่มีให้กิน
อืม แต่งัวกับมึงเนี่ยคนนั้นเล่มกับอันนั้นแหละ
อืมคันมีหญ้านี่อ้วนพี่เด้นี่หมานี่
แม่น
เอ๊ะตอนนั้นคือมีหมาใหญ่บ่แม่นเพิ่นขะนางขายหมาปะ
ขายมาไปซื้อแกะมั้ง
ตอนนั้นมีหมาใหญ่เด้ตอนนั้นน่ะ
แม่น
มันสมมาม่ามากนะ
แม่น
อืมมึงเบิด
กะเพรากับยำนั่นใส่ผ้าเขาไว้เขากิน
เขาหอเฮ้ย
เรื่องว่าตัวมาแล้วก็ผัดกะเพรา
หน้าแบบเลย
ไม่เมาเลยแต่ไม่เหมือนเดิม
ไม่เบาแต่ไม่เหมือนเดิม
เชิญค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไปสุกเมียลมซะ
อิจฉาเด้
ก็ต้องอิจฉาเขาต่อ
อิจฉาสิ
เออ
ต้มมาม่า
คืออะไรก็นั่งรถ
โมโตติ